ไปส่งอ้อยส่งอะไรแกก็ลงถ่าย
ถ่าย ถ่ายไปเลยเอาง่ายๆ
ไม่สนใจว่าคลิปจะดีไม่ดีสวยไม่สวย
เอาเนื้อหาอย่างเดียว <laughs> มาส่งเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับที่ บ้านหนองดู
วันหนองดู
บ้านหนองดู
ตำบลธงธานี
ตำบลธงธานี
อำเภอธวัชบุรี
อำเภอธวัชบุรีนะครับ
แสงแสง
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบ้านหนองดู บ้านหนองดูตำบลธงธานีอำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ลุงแสงลุงแสง
ถึงแสงนะครับน้ำอ้อยคั้นสด เครื่อง F5 อัปเกรดนะครับ F5 800 วัตต์อัปเกรดก็คือตัวนี้เป็นมอเตอร์ใหม่นะครับเป็นมอเตอร์ตัวอัปเกรดนะครับ จะทำงานเงียบ จะทำงานเงียบกว่าเดิมอีกแล้วก็ กำลังวัตต์นะครับของมอเตอร์เต็มนะวัตต์มอเตอร์ตัวใหญ่กว่าเดิมนะครับ น้ำหนักเครื่องจะเพิ่มมานิดนึง นี่ครับกำลัง test เครื่องกันอยู่นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นอ้อยแต่อ้อยไอ ที่ว่าชื่อว่าสิงคโปร์น้ำผึ้งอ่ะที่เราคั้นอยู่เนี่ยมันจะหวานอ่อนกว่าสุพรรณ
เดี๋ยวตะวันอ่อน
หวานอ่อนกว่า แต่อายุคั้นมันอาจจะปีหนึ่งนะ
นี่ครบปีอยู่ครบปีพอดี
ครบขนาดผม ปลูก4 มกราที่ผ่านมาเนี่ยถึงวันนี้มันยังไม่ค่อยหวานเท่าไหร่เลยผมชิมดูแล้วกัดท่อนแก่เลยนะ ก็ซัดไปตั้งแต่ ขึ้นพฤศจิกาแล้วมันยังไม่หวานเลยต้องรอปีเต็มๆซึ่ง ผมว่าอายุคั้นมันนานเกินไป แต่ว่าข้อดีคือมันเกิน12 ปีมันก็ยังคั้นได้เรื่อยๆมันจะไม่หวานปี๊ดมาก
เจ้าของเขาก็บอกว่าอ้อยพันธุ์นี้มัน ครบ2 ปีมันก็ยังคั้นได้อยู่
มันก็ยังคั้นไปได้เรื่อยๆบ้างงั้น
ว่า คือถ้าอย่างสุพรรณนี่ถ้าเกินปีไปนี้มันจะ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบหวานมากขึ้น
หวานเจี๊ยบ หวานหวานหวานไปเรื่อยๆ
แต่ถ้า15 16 เดือนก็ไม่เสียใช่ไหม สุพรรณนี้
แล้วแต่ครับแล้วแต่ว่า ดินด้วยพื้นที่เราด้วย ถ้ามันแล้งมันดอนจริงมันหวานเจี๊ยบเลยนะแต่ถ้ามันลุ่มแล้วปล่อยน้ำให้น้ำมันก็ยัง
เนี่ยไปหา
ตึงความหวานไม่สูง <laughs> ให้มันสูงไปมากกว่าเดิม
อะไรมา ใส่นี้ มาใส่นี่ออกมันจะเป็น
นี่ครับมาเทส
มีอะไรไม่มีอะไร
ทดสอบเดี๋ยว
ขวดอะไรก็ได้
จะทดสอบ ความหวานให้ดูนะครับ อันนี้เป็น
กระติกก็ได้กระติกน้ำแข็งนี่แม่กระติกปูน
ไอ้สิงคโปร์น้ำผึ้งนะเดี๋ยว
ว่าอันนั้นสุพรรณ
เอาสุพรรณเอามาใส่ผสมเลยใช่ไหม
ไม่ยังไม่ได้ผสม
เอาสุพรรณอย่างเดียว
สุพรรณอย่างเดียว
อันนี้สุพรรณอย่างเดียว
เมื่อกี้เทปไปแล้วไงที่ถึง15
เดี๋ยวเทอันนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดู อันนี้สุพรรณ
วางข้างบนนี้ได้เนาะ
พอดีอยู่นะผมว่ามันพอดีอยู่นะ หยดไปครับปึ๊บ ต้องรีบปิดให้ไว ต้องรีบปิดให้ไว
หมดเยอะแล้ว
เดี๋ยวนะผมต้องรีบปิดให้ไว
เอาสักฟอง สักฟอง สีต่างกัน สุพรรณกับตัวนี้เดี๋ยวล้น ต้นข้าว
จ
ใครมาซิม
กระติกที่ลูก
าระบีหรือเปล่า
ต้นข้าวกระติกที่ลูก
<laughs> จาระบีผสมหรือเปล่า <laughs> สีต่างกัน
ไม่ตัวนี้มันทีหลังด้วย
อ๋อครับ เอาปักเลย ครับมาดูกันครับเท่าไหร่
ซิมซิม
ที่มันไม่นะ
วางวาง
สุพรรณบ่ยังก็
ตัวนี้ สิงคโปร์น้ำผึ้ง
โฟกัสไหม
สีไม่เหมือนกันเนาะ
เห็นไหมฮะ ยังไม่เต็ม15นะครับ เดี๋ยวรอดู
สีก้อนนั่น สีก้อนนั่นหนึ่ง
จืดกว่า
ยังไม่เต็ม 15 เลย 14
โดยธรรมชาติของพันธุ์มันก็ที่หวานอ่อนกว่าหน่อยนึง
อ้อยหน้าฝนนะอ้อยหน้าฝน
อย่างมันก็เพิ่งหมดผลแล้วอ้อยพันธุ์นี้ตัวนี้มันต้อง
หมดฝน
ถ้า13 14 เดือนขึ้นไป ยิ่งถึงจะหวานหนัก สิงคโปร์น้ำผึ้ง
อันนี้สิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับ
มันต้อง
เอายอดใส่ซะเยอะไปน้ำดำปีเลย มันยังอ่อนด้วยอ้อยยังอ่อนเกินไป
มันเพิ่งครบ12 เดือน
อ้อยยังอ่อนก็เกินไปหน่อยยังไม่หวานเลย
อันที่มันจะ
เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ตัวเมื่อกี้นี่
แม่บีบหยดให้ผมหน่อย
พอดีพอดี ดีหวาน
เอาเนี่ยครับ บีบ
เอาตัวไหน
จิ้มไปในน้ำครับครับ ไปน้ำหยดมาหยดใส่นี่เลย หยด อีกครับอีกโอเคพอละ แป๊ก ดู
หวานอ่อนกว่าบอกแต่
ไม่ถึง 15
ได้อยู่ แต่
ไม่ถึง15บิต ยังหวานอ่อนไปหน่อย10ประมาณ14บิตครับ14บิต
โอ้ย
เราใส่ยอดไปเยอะด้วย <laughs> มันเลยหวานอ่อนลง
ยอดจะหวานน้อยกว่าใช่ไหม
ว่ายอดมันจะเปรี้ยว
มันออกเปรี้ยว
ยอดมันจะเปรี้ยว ยอดมันจะเปรี้ยวหน่อย โอเคเอาคราวนี้มาลองเทสไอ้ สิงคโปร์น้ำผึ้ง อันนู้นเนาะเอาลองบีบหยด ให้ผมหน่อย
บีบนี่
ไม่ละ
บีบนั่น
ไหนที่บีบอยู่ไหนฮะ
เราบีบไว้ไหม
หยดไปเลยครับ อีกครับอีก พอแล้วครับ แป๊กลองดูครับ ไปเท่าไหร่ละ
ไหนละกระติกต้นข้าว
ไปล้างกระติกสีชมพูน่ะมา
อันนี้อ่อนกว่าอีก
อ่อน
เห็นไหมบอกแล้วว่าสิงคโปร์น้ำผึ้งอ่อนกว่าสุพรรณอันนี้13เอง อันนี้13บิก
รออีกเดือน
รอสักเดือน
ลองตัวลุงจ้างกันนะ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อน
อ้อยมันชุ่มน้ำเกินไปเป็นที่ หินชุ่มน้ำผลดี
งดให้น้ำ
น้
งดให้น้ำสัก
ำมันชื้น 13ครับ13สัก10 15จะพอดี15จะพอดีกิน
แต่สุพรรณนี้ได้
แต่ว่า น้าชิมแล้วมันโอเคอร่อยก็ขายได้ฮะ ครับ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเครื่องวัดไอ้ความหวาน ว่าไหนผมลองชิมดูว่ามันพอจะขายได้ไหมบางคนก็ชอบแบบนี้แหละชอบหวานอ่อน มีแก้วใหม่ไหมฮะแก้ว
เอาแก้วใหม่
ครับ จะได้ชิมจะรู้
หนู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  หนูยุ่งหนูหนู อันนี้
เครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับ
มากินนี่ลงมามาตาวให้มาเร็วเร็วเร็ว นี่มากินทางนี้เร็ว
F5 800 วัตต์นะครับ
ไปชิมดูหน่อยอีก
อัปเกรดตัว ตอนนี้ F5 จะมี2รุ่นนะครับ F5 จะมี2รุ่นก็คือรุ่นตัว F5 อัปเกรดมอเตอร์นะครับ อัปเกรดมอเตอร์ทำงานเงียบนะฮะมอเตอร์กำลังวัตต์เต็มนะครับ ทำงานเงียบแรงขึ้นนะครับ อันนี้ 22,500 นะครับส่วนอีกตัวจะเป็น อัปเกรดโครงสร้างนะครับชุดโครงสร้างเป็นจากสแตนเลสหล่อเป็นอลูมิเนียมหล่อนะครับเอ้ยจากอลูมิเนียมหล่อเป็นสแตนเลสหล่อนะครับ แข็งแกร่งนะครับเพื่อรองรับลูกปืน18ตลับนะครับจาก12เป็น18นะครับแข็งงาแล้วก็สวยงามด้วยเงาปั๊บเลย แล้วก็ ทำงานไวเพราะใส่ชุดทดรอบนะเฟืองทดรอบเร็วขึ้นแรงขึ้น มันต้องทดรอบ ลูกปืนมันมาเพื่อรองรับความเร็วอยู่แล้วฮะ ยิ่งเร็ว ยิ่งเร็ว
เอานี้แม่
มันต้องทำหน้าที่หนักนะครับลูกปืนเพราะนั้นเราต้องเพิ่มลูกปืนขึ้นมานะครับ
ตัวนี้เขายังไม่ได้กิน
ก็ ทำงานไวแรง ครับน้ำหนักขึ้นมาอีก10โลฮะจาก50โลเป็น60โลนะครับ F5 800 วัตต์อัปเกรด18แบริ่งนะครับ
บัดที่ต้องไปย่าง
25,500 นะครับ
น้อง
สนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ 0863152145 นะครับตอนนี้
มันเป็นไรที่โคมหรอกเว้ย
F5 มี2รุ่นนะครับ รุ่นที่เป็น 22,000 ถ้วนนั้น
มาเล่นทางนี้ลูกมาเล่นทางนี้
เราไม่ได้จำหน่ายแล้วนะครับ
มาเล่นทางนี้
เราจำหน่าย
เดี๋ยวมันจะโดนไฟลูก
เฉพาะ 22,500 กับ 25,500 นะครับ นี้ อันนี้พันอะไรไม่รู้
อันนี้พันไม่รู้จัก
พันไม่มีชื่อเรียก
เอามาจากวัดเขาไปทำบุญที่วัด
ครับ ใหญ่เกิน
เสี่ ยมนะเสี่ยมนะ
ปากตัดปากฉลามสักหน่อย
ตัดเป็นเสี่ยมเป็นปากฉลาม
ตัดปากแหลมๆเอาฝั่งนี้ก่อนก็ได้
เป็นน้ำแหลม
ใส่เลยครับ ถ้ามันใหญ่ช่วยประคองแล้วก็ดันดันมันนิดหน่อยหนึ่งเพราะมันใหญ่เกิน ลำมันใหญ่ นะครับ
อันนี้มากินไป
กินไปเยอะไหม
ก็ไม่อะไม่เยอะ ไม่เยอะ เดี๋ยวจะรู้ว่าค่าไฟเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ก็ไม่ได้รู้สึกว่า บวกมากผิดปกติ ผมอ่ะคั้นอยู่ที่บ้านอ่ะทั้งคั้นอ้อยทั้ง ชาร์จโอ้บ้านผมใช้ไฟก็ไม่ถึง500นะ400เครื่องซักผ้านี่ใช้เช้าเย็นกลางคืนอีก น้อยกว่าใช้ไฟน้อยกว่าเครื่องซักผ้าอีก
ตัวนี้ก็ขุ่นแล้วใช่ อันนี้ก็น้ำขุ่น
น้ำขุ่นนะเอาน้ำเป็นไอ้นี่ น้ำไม่ค่อยเหลือง
น้ำไม่สว่าง
น้ำออกสีมืดๆครับ ออกสีมืดๆทึบ
ทำไมสุพรรณน้ำมันสว่างกว่า
ต่างกันนอน ไม่เจอเลย
ๆสุพรรณสีสวยผมว่าสุพรรณสีสวยแล้ว
สีสุดแล้ว
ครับสีดี เหลืองเขียวสวย
น้ำไหลไปเลย
ซิมตัวนี้
ชิมสุพรรณบุรี แล้ว
นั่นน่ะแม่เอาแก้วมาให้นะ แก้วใหม่นั่นน่ะแม่เอามาให้
ครับอ๋อครับ
โอ้ยนะ
ล่อง
test
ลุงแสงล่องล่างตัวมันหีบเพิ่งได้เป็น
เดี๋ยวผมชิม
ตัวนี้ หีบไปแต่กินกันเลยตัวห้อง ว่า
อันนี้สุพรรณเนาะเออนี่สิงคโปร์น้ำผึ้ง
อันนี้
สิงคโปร์น้ำผึ้ง
สิงคโปร์
จูนนี่
อ๋อมันก็ขายได้ตัว
วางไว้นั่นแหละ
ถ้าใส่ขวดอะ
หวาน
ขายได้ครับใส่ขวดแต่อย่าไปใส่แก้วผสมน้ำแข็ง
เออ
แค่นี้ก็
นี่ตัวใหม่
ขายได้อยู่ครับผมว่าผมอะชอบกินรสชาติประมาณนี้แหละหวานนี้สักนิดนึงจะดี
กองไหมกอง ไม่ต้องกอง
เดี๋ยวกอง
ลองได้
แค่นี้
ผมไม่ชอบกิน14 บิก15 บิกแค่นี้แหละ
อันนี้มันเป็นฝุ่นแล้ว
สิงคโปร์น้ำผึ้งผมก็ชอบรสชาติมันนะเพราะว่ามันจะไม่หวาน
ที่ไม่ว่า
พุ่งมันจะหวานแบบ กลมกล่อมดีมันจะกลมกล่อมปลาล่ำแบบว่า
อันนี้ไม่หวานเลย หวานแบบว่าเป็นบ่คือยังพวกนั้น
อ๋ออ้อยละสองลำสองลำเมื่อกี้นะ
ที่ว่าลำไม่รู้จัก แต่ น้ำมันเยอะนะ
ก็อันบางใหญ่เนาะ
อ้อยลำเดียว
เนี่ยพอใส่น้ำแข็งแล้วไม่มีรสชาติเลย ต้องกินไอ้
ใส่ขวด
เพราะมันยัง13 บิกไง มันต้องรออีกสักหน่อยฮะ รออีกสักหน่อย ให้มันขาดน้ำไปอีกสักหน่อย ไม่งั้นลอกกาบออกให้หมด ให้แดดมันส่องได้สองลำบ้าง
มัน
มันอยู่ในร่มไหมฮะ
อย่างหนึ่งมันนอนด้วยไงอ้อยมันล้ม
ใช่ ใช่มันอยู่ในร่มไงแล้วอ้อยมันล้มด้วย
จืดไปหน่อยหนึ่งมันก็
ตัวข้างในย่าง
ใช่ครับต้องแช่เย็นกินเนาะ ต้องแช่เย็นกินเนาะ
ไม่ต้องไปละลายน้ำแข็ง
ครับ สามแข็งเรามัน อันนั้นอ้อยพันธุ์อะไรไม่รู้เนี่ย น้ำออกสีคล้ำๆนะครับ
พันไม่รู้จักชื่อ
พันมาจากวัด
พันธุ์ไม่มีอ้อยปริศนา
อ้อยกระถิน
อ้อย
อ้อยกระถิน
เขาไปทำบุญกฐิน
อ้อยกระถิน
กัด
จืดออกเปรี้ยว
เหรอ
จืดออกเปรี้ยว
อ้อยเป็นปีแล้วนะอ้อยเท่ากี่เดือน
ก็ปีแล้วแหละตั้งแต่
ปีที่แล้ว
เดือนธันวาปีกายแล้ว
จืด จืดออกเปรี้ยวกันอ้อยอะไร
ประมาณ10 เดือน9
ไหน
เดือน
ไหนผมลองนี้ว่าจืดออกเปรี้ยว
จืดออกเปรี้ยว
กินก็ไม่ค่อยหอมเหมือน
มันไม่ใช่อ้อยคะน้ำแน่เลยมันเป็นอ้อยอะไรไม่รู้
มันไม่หอมด้วย
มันน่าจะเป็นอ้อย
น้ำมันค้ำมากเลยเนาะ พอแล้วครับพอแล้วแค่ชิมไม่เฉย จืดออกเปรี้ยวว่างั้น
กินก็
พันอะไรไม่รู้น้ำดำ
กินจะแรงกว่า กินจะแรง
ขนาดตอนนี้ยังดำแล้วทิ้งไปอีกซึ่งครึ่งชั่วโมงดำแน่นอนครับ
จะไปตีลูกเจ็บมือ
อืม ออกเปรี้ยวจริงแหละออกเปรี้ยวปลาแรมปลาแรม
คือขายไม่ได้
ไม่เหมาะกับ <laughs> ขายอ้อยอะไรไม่รู้
ลองตัวเอาไว้จะโดนลองมันไม่แข็งเลยไง น่าจะ
สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ วันพรุ่งนี้ผมมีส่ง ไอ้บ้านไผ่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดพรุ่งนี้ F5 รุ่นเดียวกันนี่แหละ ครับ
อันไผ่
ครับตัวเมืองร้อยเอ็ด
ไอ้มุมมัน
ตลาดตรงตลาดบ้านไผ่เขาจะขายแถวนั้นแหละ
ไอ้มุมมัน
เศรษฐกิจดีโอ้โหบ้านไผ่ ตรงข้ามตลาดมีเซเว่นมีอะไรมาลงตอนนี้โอ้โห
เอาแม่เอาหนังมา
คน ค้าขายพ่อค้าโอ้โหขายเต็มเลย
ใส่อันนี้ออกเดี๋ยวตาเสียวมาขัน หาอย่างมาใส่ตัวนี้ออกไป
สิขันนี่อย่าง
โอ้
ท่านที่นี่เบิ่ง
วันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้
ซีมึง
กิน
จะไป
มันข้างขึ้นหรือเปล่า
รสชาติมันเปลี่ยน
ส่ง
ขวดเปล่า
ไปไหม
ที่
มีวะขวดเปล่า
อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับซึ่งจะ ห่างจากอำเภอตรงนี้ประมาณ20กิโลนะครับอำเภออันนี้เป็นอำเภอทวัดนะครับอยู่ในเขตติดเกือบติดอำเภอเมืองแล้วไป20กิโลก็ถึงเมืองแล้ว วันอาทิตย์
ได้เอามาเถอะ
จะไปขอนแก่นนะครับอำเภอ เวียงเก่านะครับวันอาทิตย์จะไปอำเภอเวียงเก่า
เดี๋ยวเท่าไหร่
เราหลังจากนั้นไม่แน่วันจันทร์นะไม่แน่วันจันทร์อาจจะไปอำเภอ
ถ้ากินนมก็กินไง
ไปหนองคายนะไปหนองคาย อำเภออะไรจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวนัดวันกับพี่กันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็
นั่นไงนม
วันนี้วันศุกร์เนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์นะครับผมจะส่งคั้นอ้อย4วันรวดนะก็ใครที่สั่งอ้อยเข้ามาเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับเมื่อวานก็ไปส่งแล้ว จะมียอดอื่นมาก็ ส่วนท่อนพันธุ์ก็ยังไม่ได้ตัดนะครับเพราะ4วันรวดนี้คือมันยังไม่มีเวลาทำนะครับ มาส่งเครื่องคั้นก็ต้องใช้เวลาเป็นวันเนี่ยนะฮะ
สุพรรณเลย
พันบ่นี่
สุพรรณบุรี50ผมว่าสุพรรณน่ะมันได้มาตรฐานดิรสกลิ่นสีมันได้เลย ผมชอบรสชาติของอ้อยสุพรรณ กับ เพราะว่ามันหอมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ สิงคโปร์โบราณแ
เอาก็กินที่ขวดนมนั่นน่ะ
ต่สุพรรณมันปลูกง่ายแต่สิงคโปร์โบราณมันปลูกยาก
ไม่ได้ ยาย ไม่
ดูแลยากมาก
ก็กินที่นั่น
ไม่ค่อยแตกกอด้วย
ไม่ค่อยแตกกอไม่ค่อยแตกกอ ผลผลิตตอสองไม่ได้ด้วย
อืม
ถ้าดูแลไม่ดีจริงต่อให้ดูแลดีตอสองก็ไม่ค่อย work ปลูกใหม่ตลอดไม่ work ไม่ work แต่โอเคน้ำเยอะ น้ำเยอะ
ทีนี้ก็จะดูที่ว่า
นี่นะครับ นี่นะครับแห้งกริบเลยนะครับคั้นรอบเดียว คั้นรอบเดียวเป็นกาก นะก็เอาไปเป็นปุ๋ยเอาไปสับทำดินปลูกก็ได้นะครับหรือว่า
ดีมาก
แต่อย่าเพิ่งไปใส่นะ
ต้องไปหมักก่อน
อย่างโคนต้นไม้อะไม้เล็กๆอ่ะอย่าเพิ่งไปใส่ทันทีนะครับมันร้อน มันร้อนครับมันยังร้อนอยู่มันน้ำตาลต้องเอาไปตากแดดหรือไม่ก็หมัก
ต้องหมักก่อน
แค่ครับหมัก มันจะดีมากเลย
ปุ๋ยก่อน
ไปผสมกับดิน สับละเอียดผมซื้อดิน
ผสมกับ
ถ้าจะเป็นดินปลูกอ่ะสับละเอียดผสมกับดินหมักไว้เป็นดินปลูกอย่างดีเลยครับเนี่ยเป็นปุ๋ยอย่างดีเลย
ทำให้เป็นปุ๋ยก่อน
ครับ
เอาไปแช่ใครอยากเอาไปแช่
นี่ครับ โอเคนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
อะไร